รบคืออะไรจำเป็นแค่ไหนกับคนมีรถ มาดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับรายการ K.INSURANCE GURU จากนี้ไปทุกเรื่องราวของประกันภัยรถยนต์ที่คุณอยากรู้ เราจะทำให้คุณได้รู้ด้วยสาระดีๆ มีประโยชน์ที่นำมาฝากกันนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องง่าย ๆ ที่คนมีรถทุกคนต้องรู้กันค่ะ นั่นก็คือพรบ แล้วพรบคืออะไรจำเป็นแค่ไหน พรบหรือชื่อเต็มๆก็คือ พระราชบัญญัติคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถ ที่จะใช้คุ้มครองคนที่บาดเจ็บหรือเสียชีวิตนั่นเอง ในกรณีที่มีคนได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตจากการถูกรถชน ไม่ว่าบุคคลเหล่านั้นจะเป็นคนที่อยู่ในรถคู่กรณี คนที่ขับขี่มอเตอร์ไซค์หรือแม้แต่คนที่เดินข้างทาง พรบจะดูแลคุ้มครองค่ารักษาพยาบาลเบื้องต้น ไม่ว่าคนที่บาดเจ็บจะผิดหรือถูกพรบจะจ่ายค่ารักษาพยาบาลให้ก่อนไม่เกิน 30,000 บาท แต่ถ้าพิสูจน์แล้วคนที่บาดเจ็บเป็นฝ่ายถูก อันนี้พรบจะจ่ายค่ารักษาให้สูงสุดไม่เกิน 80,000 บาท แต่ในกรณีที่เกิดการพิการหรือเสียชีวิตไม่ว่าจะเป็นฝ่ายผิดหรือฝ่ายถูก พรบจะจ่ายให้เบื้องต้นก่อนไม่เกิน 35,000 บาท แต่ถ้าพิสูจน์แล้วคนที่เกิดการพิการหรือเสียชีวิตเป็นฝ่ายถูก ทางพรบจะจ่ายค่ารักษาให้ 200,000 ถึง 500,000 บาทแล้วแต่กรณีค่ะ หรือในกรณีที่จะต้องนอนโรงพยาบาล ถ้าเป็นฝ่ายถูกจะมีเงินชดเชยสำหรับผู้ป่วยในจะอยู่ที่ 200 บาทต่อวัน โดยจะจ่ายนานสูงสุด 20 วันค่ะ แต่ถ้ารถของคุณไม่มีพรบมีปัญหาแน่นอน 1. จะต่อภาษีรถยนต์ไม่ได้ค่ะ 2. จะเสี่ยงโดนปรับสูงสุดไม่เกิน 10,000 บาท ซึ่งถ้าเทียบกับราคาพรบรถเก๋งและรถกระบะส่วนบุคคล ที่จะต้องจ่ายราคาไม่ถึงพันเท่านั้นค่ะ 3. ตัวคุณเองจะต้องทำหน้าที่แทนพรบ นั่นก็คือต้องรับผิดชอบค่าใช้จ่ายทั้งหมดเองค่ะ ฉะนั้นจำไว้เลยนะคะ ถ้ามีรถต้องมีพรบ เพราะไม่ใช่แค่เรื่องของกฎหมาย แต่มันคือหลักประกันชีวิตพื้นฐานของทุกคนบนท้องถนนนั่นเองค่ะ ขับขี่ปลอดภัยอย่าลืมเช็คพรบของคุณด้วยนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับความรู้เกี่ยวกับประกันภัยที่นำมาฝาก ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เราได้ทุกช่องทางนะคะ เรื่องประกันไว้ใจ K.INSURANCE Broker นึกถึงประกันภัย นึกถึง K.INSURANCE Broker บริษัทในเครือของ Toyota K.Motors สวัสดีค่ะ